สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันครับมีรายงานข่าวนะครับว่าประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนนั้นได้กล่าวหลังการพบหารือกับนายกรัฐมนตรีอเล็กซานเดอร์เดอโกรผู้นำของเบลเยียมที่กรุงบรัสเซลส์ซึ่งผู้นำทั้งสองนั้นได้ลงนามร่วมกันในข้อตกลงส่งเสริมความร่วมมือเป็นระยะเวลา 10 ปี บอกว่านี่เป็นครั้งแรกที่ยูเครนนั้นลงนามในข้อตกลงกับประเทศที่ระบุอย่างชัดเจนว่าจะมีการส่งมอบเครื่องบินรบ F-16 จำนวน 30 ลำให้กับยูเครนภายในปี 2571 ทางด้านนางฮัจยา ลาบิบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของเบลเยียมกล่าวว่าการส่งมอบเครื่องบินรบ F-16 ชุดแรกของเบลเยียมไปยังประเทศยูเครนนั้นน่าจะเริ่มต้นขึ้นได้ช่วงสิ้นปี 2567 ส่วนที่เหลือนั้นจะทยอยเกิดขึ้นจนครบตามกำหนดทั้งนี้เดนมาร์กและเนเธอร์แลนด์ได้ให้คำมั่นสัญญากับยูเครนตั้งแต่ปี 2566 ว่าจะมีการมอบการสนับสนุนเป็นเครื่องบินรบ F-16 เพื่อเพิ่มศักยภาพครั้งสำคัญให้กับรัฐบาลยูเครนในการทำสงครามกับรัสเซียอย่างไรก็ตามการส่งมอบนั้นยังคงไม่เกิดขึ้นขณะที่ทางด้านโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนกล่าวเพียงว่ากองทัพยูเครนต้องการเครื่องบินรบ F-16 หรือว่าเครื่องบินขับไล่รุ่นอื่นจากชาติตะวันตก 120 ลำถึง 130 ลำด้วยกันเพื่อให้สามารถต่อสู้กับกองทัพรัสเซียในสมรภูมิทางอากาศได้อย่างเท่าเทียม อีกด้านหนึ่งนั้นทางด้านเซอร์เกย์ลารอฟรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศรัสเซียก็บอกว่ารัฐบาลรัสเซียนั้นถือว่าเครื่องบิน F-16 คืออาวุธนิวเคลียร์และเป็นภัยคุกคามเนื่องจากเป็นอากาศยานที่สามารถบรรทุกหัวรบนิวเคลียร์พร้อมทั้งเตือนด้วยว่าการสนับสนุนเช่นนี้มีแต่จะยิ่งทำให้สถานการณ์ในสมรภูมิยืดเยื้อและรุนแรงมากยิ่งขึ้นในขณะที่สถานการณ์การสู้รบนั้นก็น่าสนใจทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับล่าสุดนั้นเนี่ยเกิดเหตุระเบิดที่สนามบินทหารในแคว้นลูฮานที่ถูกยึดครองโดยกองทัพรัสเซียคาดว่าเป็นฝีมือของยูเครนในการโจมตีด้วยขีปนาวุธชนิดคลัสเตอร์สงครามในยูเครนที่ดำเนินมาสู่เดือนที่ 27 กลับมาดุเดือดอีกครั้งหลังสมรภูมิโดยเฉพาะในภาคตะวันออกล่าสุดนั้นผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่าทางด้านเลโอนิด ปาเชนิกผู้ว่าการแคว้นลูฮานที่แต่งตั้งโดยรัฐบาลรัสเซียบอกว่ายูเครนนั้นโจมตีเมืองลูฮานด้วยขีปนาวุธชนิดคลัสเตอร์เหตุระเบิดเกิดขึ้นใกล้กับสิ่งอำนวยความสะดวกด้านโครงสร้างพื้นฐานของอดีตโรงเรียนการบินทหารระดับสูงของเมืองลูฮานและโรงงานซ่อมเครื่องบินในบริเวณใกล้เคียงอย่างไรก็ตามทางหน่วยทหารของยูเครนยังไม่ได้ออกมายืนยันว่าเป็นผู้ลงมือโจมตีในครั้งนี้แต่นักวิเคราะห์ทางทหารเชื่อว่าขีปนาวุธที่พุ่งเป้าเข้าไปโจมตีเมืองลูฮานอาจเป็นขีปนาวุธชนิดแอคแท็กซินหรือว่าระบบขีปนาวุธทางยุทธวิธีของกองทัพบกที่สหรัฐนั้นส่งมอบให้กับยูเครนในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาขณะที่มีการโจมตีเมืองลูฮานทางการยูเครนรายงานว่ารัสเซียได้ยิงขีปนาวุธโจมตีนิโคลายิฟเมืองท่าติดทะเลดำทางตอนใต้ของยูเครนโดยขีปนาวุธนั้นได้ตกใส่อาคารพาณิชย์ของพลเรือนส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย3รายด้วยกันส่วนแนวรบในแคว้นคาคีฟนั้นทหารของรัสเซียก็ได้ออกมารายงานว่ากองทัพรัสเซียนั้นสามารถยึดหมู่บ้านในเมืองคาคีฟได้เพิ่มอีก1แห่งหลังจากที่เปิดแนวรบใหม่ที่แคว้นคาคีฟเมื่อ2สัปดาห์ที่ผ่านมา 2 สัปดาห์ที่ผ่านมานั้นรัสเซียได้เปิดแนวรบชายแดนระหว่างรัสเซียกับแคว้นคาร์คิฟซึ่งเป็นที่ตั้งของเมืองที่มีขนาดใหญ่อันดับ 2 รองจากกรุงเคียฟโดยหนึ่งในวิธีที่รัสเซียใช้ก็คือการทิ้งระเบิดใส่พื้นที่ต่างๆล่าสุดนั้นผู้นำยูเครนเปิดเผยว่ารัสเซียโจมตียูเครนด้วยระเบิดมากกว่า 3,000 ลูกในระยะเวลา 1 เดือนเท่านั้นนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวความเคลื่อนไหวนะครับที่น่าสนใจที่ช่อง THA Internews เกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่อง THA Internews ด้วยครับ